สวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีกันอีกรอบนะครับสวัสดีกันอีกรอบรอบบ่ายฮะรอบบ่าย อย่างที่เมื่อรอบเช้าบอกไว้แล้วนะฮะ เดี๋ยวอีกหนึ่งลำนะครับอีกหนึ่งลำจัดหนักจัดเต็มนะครับ จัดเต็มเลยนะฮะ ลำนี้ตามคอนเซปต์เลยครับยางล้อท่อโหลดนะครับผม นี่ฮะ ลำนี้เป็นคุณลูกค้าจาก รังสิตนะครับนะ 1.9 Blue Power X Series นะครับผม นะฮะ ลำนี้เป็นเซตของสายยีราฟแคระนะครับสายยีราฟแคระตัวเตี้ยนะครับ ยีราฟแคระตัวเตี้ย วันนี้มีเป็น ในส่วนของยางในล้อ TE 37 งานเลเซอร์หยอดแดงนะครับรัดด้วยยาง 2550 สเต็ปยีราฟแคระนะครับมีจัดทรงด้วย จัดทรงด้วยนะครับข้างหน้าเอาลงนิ้วครึ่งนะครับข้างหลังเป็นสเต็ป2นิ้วนะครับ มี ระยะ เผื่อไว้ให้คุณลูกค้าใช้บรรทุกนะฮะเพราะว่ามีการบรรทุกเป็นครั้งคราวคุณลูกค้าบอกว่าเอาความแตกต่างกันด้านหลังประมาณนิ้วนึงครับพี่ได้เลยจัดให้ครับจัดให้เดี๋ยวพอเวลาบรรทุกมานะฮะระยะห่างมันก็จะลดลงมาเท่ากันพอดีเป๊ะ นะครับผม นี่ฮะ ตามสเต็ปเลย ยางล้อท่อโหลดนะเป็นไงฮะโน่นข้างในนะครับข้างในเป็น ท่อหน้าเพลานะครับของพี่บอย ECU นะครับแน่จัดท่อด้วยนะครับแล้วก็ มี โหลดจัดทรงด้านหลังนี่ด้านหลังเป็น กล่อง2นิ้ว นะครับกล่อง2นิ้ว นี่ฮะ ข้างหน้าใช้ปลอกสตัดนะครับข้างหน้าใช้ปลอกสตัด นะครับอ่ะสเต็ป เซตนี้เป็น9ครึ่ง10ครึ่งนะครับตามที่เราได้เห็นกันหลังถนนทั่วไปเลยนะครับ ถ้าเจอลุงจ่านะครับก็สวัสดียิ้มทักทายหวานๆนะครับแน่ผมว่ามีโอกาสผ่านนะฮะเพราะเมื่อวานผมก็หน้าเผาเหมือนกันเข้าด่านก็นิ่มๆเนียนๆกริบๆนะครับผมสวัสดีพี่ๆนะทั้ง36ท่านนะฮะฝากแชร์ฝากไลค์ด้วยนะครับผมเซตนี้ตามคอนเซปต์เลย ยางล้อท่อโหลดนะครับอ่ะเดี๋ยวฟังเสียงท่อหน่อย ฟังเสียงท่อหน่อยครับว่าเสียงจะดุจะ เข้มจะใหญ่ขนาดไหน นะครับแต่การันตีได้เลยความแซ่บของท่อเนี่ยตามคอนเซปต์ของ ท่อหน้าเผาแน่นอน ไงฮะ ไงฮะ นี่เครื่อง 1.9 นะครับเครื่อง 1.9 นะแต่เสียงดีเสียงมาดีนะครับ อ่ะฟังหน่อยครับ สายซิ่งต้องมีแล้วสายซิ่งต้องมีสายซิ่งต้องมาแล้วครับสวัสดีพี่นะทั้ง57ท่าน นะครับ เรียบร้อยฮะลำนี้ตามคอนเซปต์เลย ยางล้อท่อโหลดนะครับนี่คือท่อเก่าท่อเก่า นะครับท่อเก่า นะครับอ่ะเปลี่ยนท่อ ม้ามาแน่นอน ม้ามาแน่นอนนะครับเพราะว่าเอาพักกลางออกเอาแคทออกนะครับท่อมันก็จะโล่งขึ้นนะครับ รถมันก็จะพุ่งขึ้นนะครับยังไงมีม้าเพิ่มขึ้นแน่นอนนะครับ นี่ฮะ สีเป็นไงเข้มๆเลยนะครับ TE 37 งานเลเซอร์หยอดแดงนะครับตัดกับฝาดุมสีม่วงน็อตดำฝาเหลืองฝาเบรกเหลืองนะครับ สเต็ปนี้เผื่อใช้งานด้วยนะครับคุณลูกค้าบอกว่าเอาหน้าลง นิ้วครึ่งนะครับ หลังประมาณ2นิ้วนะ เพิ่มมีส่วนต่างไว้สำหรับให้เผื่อบรรทุกด้วยนะครับ สวัสดีพี่สัตยายางผ่อนได้ไหมผ่อนผ่านบัตรเครดิตได้พี่ <laughs> นะครับนะแต่นโยบายผ่อนกับร้านไม่มีนะพี่ต้องใช้บัตรเครดิตได้นะครับใช้บัตรเครดิต นะครับ นี่ฮะ นี่ ทั้ง หล่อด้วยแล้วก็ใช้งานได้ด้วยนะครับผมสเต็ปนี้ มีแนวทางมาให้พี่ๆนะได้เลือกกันอีกแล้วนะครับเผื่อว่าพี่ๆนะท่านไหน มีเป็นรถกระบะเชิงพาณิชย์อยู่นะครับปิกอัพเชิงพาณิชย์อยู่อยากแบบว่ามีบรรทุกได้ด้วยนะครับนี่สเต็ปนี้แนะนำฮะใช้งานได้ ใช้งานได้ครับ นี่ฮะ ฟ้าบ สนามเปิดแล้วนะครับสนามเปิดแล้ว Red Spirit นะครับงาน Isuzu Red Spirit นะฮะเดือนหน้า นะครับเดี๋ยวจะไปชมซะหน่อยนะ อั้นมานานอัดอั้นมานานนะครับ นี่ฮะแบบนี้เลย ฝากแชร์ฝากไลค์ด้วยนะครับผมนี่คอนเซปต์วันนี้ ตามคอนเซปต์ ทุกหัวข้อเลยยางล้อท่อโหลดนะครับวันนี้ เนี่ยแบบนี้ ฝากแชร์ด้วยครับฝากแชร์ด้วยฝากติดตามผลงานนะครับยังไง YouTube นี่ผม ทยอยนะครับคลิปมีเยอะมากเลย นะครับคลิปรถหล่อๆแจ่มๆของพี่ๆน้าหลายท่านนะฮะที่ ผ่านมือมานะครับผ่านร้านนะครับผ่านร้าน ที่ผมได้ ทำการเสริมหล่อให้นะครับได้ ลงคลิปแน่นอนนะครับ ได้ ชมแน่นอนนะครับแต่รออดใจรอตามลำดับนิดนึงนะครับคลิปมันเยอะนะครับจะลงทีเดียวหมดก็เกรงใจนะครับผมอ่ะขอบคุณมากเลยครับขอบคุณที่มารับชมกันนะครับขอบคุณมากที่เสียสละเวลามานะครับ ถ้าไม่มีพี่ๆนะช่วยสนับสนุนผมนี่ผมน่าจะหงอยเลยนะฮะ ฝากแชร์ฝากไลค์ด้วยนะครับกับ Jack Automax นะฮะ นะครับเปิดทุกวันนะครับจันทร์ถึงอาทิตย์เลย9 โมงเช้าจนถึง3 ทุ่มนะตอนนี้ไม่มีเคอร์ฟิวแล้วมาได้นะจะมาค่ำๆมืดๆนะฮะจะเอาของฝากมาฝากผมจะเป็นประเภทน้ำ <laughs> น้ำสีหรือน้ำใสได้หมดนะครับผมโอเคขอบคุณมากครับผมไปแล้วนะครับขอบคุณมากจริงๆครับผมสวัสดีครับ